วันนี้นัตตี้จะพามาชมนะคะ เป็นกระบะ Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ เป็น สี่ ประตูยก กระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor ตัวนี้จัดติดตั้งให้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ กันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะ ตัวนี้จัดเปลี่ยนให้เป็นขอบ สิบหก แต่ไม่เล็กนะคะ ขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะ ที่ Channel M and N Ford นะคะ วันนี้นัตตี้จะพามาชมนะคะ เป็นกระบะ Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ในส่วนของเกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ในรุ่นของ XLT นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ สองจุดสอง ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า จะมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถที่ทางบริษัทเรานะคะ ได้ทำการจัดแต่งนะคะ เพื่อที่จะโชว์ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมกันว่าคันนี้ ซึ่งเป็นสีน้ำเงิน น่าจะเป็นสีน้ำเงินคันแรกเลยก็ว่าได้ที่นัตตี้ได้ทำการรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วนะคะ จะหล่อขนาดไหน ซึ่งคันนี้ชุดแต่งรอบคันเนี่ยก็จะเป็นโปรโมชั่นดีๆจากนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่สามารถจัดให้กับลูกค้าได้เลยจะเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งเต็มนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ไปรับชมกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของทางด้านหน้านะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor เลย ในส่วนของตัวกระจังนะคะ จะเป็นสีดำด้าน ซึ่งตัวอักษร Ford คันนี้นะคะ จัดทำให้เป็นสีดำนะคะ ตัดกันกับสีน้ำเงิน เพื่อให้เข้ากันกับสีของตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วตัว Ford นะคะ ฟอนต์ F O R D ตัวใหญ่ๆตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรนัตตี้จัดให้ได้หมดเลย เรามาดูในส่วนทางด้านบนนะคะ ของฝากระโปรง ตัวนี้จัดติดตั้งให้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ สัญลักษณ์ของเขาเด่นๆชัดๆตรงนี้เลยนะคะ เป็นตัวแรดตัวใหญ่ๆตรงนี้เลย ซึ่งตัวแรดเนี่ยนัตตี้ก็จะทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ปก็จัดทำให้เป็นสี two-tone ก็คือสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถ ตัดกันกับสีดำด้าน เพื่อให้ตัวรถนะคะ ดูมีมิติที่หล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรามาดูในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ ที่จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าจะเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ สีแดง ในส่วนของตัวห่วงลากจูงเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นแผ่นตัวยางกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ในตัวกันชนแต่งของ Hamer นะคะ จะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไฟตัดหมอกที่มากับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมทางด้านข้างกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟหน้าก่อน ไฟหน้าตรงนี้ติดตั้งให้นะคะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้าน ตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหล่อนะคะ เราจะไม่เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใด การติดตั้งเราจะเป็นติดตั้งด้วย กาว สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนอย่างแน่นหนาเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ เดิมๆเลยในรุ่น XLT เนี่ยแม็กยางของเขานะคะ ที่มาจากโรงงานเลยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จัดเปลี่ยนให้เป็นขอบ สิบหก แต่ไม่เล็กนะคะ ขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ ตัวแม็กจะเป็นของ Cosmic อ่าเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี ดำเงานะคะ ตัดด้วยกันกับสีโครเมียม ดูเด่นชัดแบบนี้เลย ในส่วนของตัวยางนะคะ จะเป็นยาง Maxxis นะคะ Big Horn เป็นยาง MT MT ก็คือยาง mud terrain นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวดอกยางของ mud terrain เนี่ยสามารถวิ่งตะกุยดินได้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะกับสายลุยได้ดีเลยค่ะ ในส่วนของตัวแก้มของตัวรถนะคะ ที่มากับตัวรถจะเป็นสีโครเมียม ตัวนี้จัดติดตั้งให้เป็นครอบแก้มนะคะ สีดำด้าน ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงาตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่เลย สติกเกอร์นะคะนัตตี้จะมีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตอนนี้คร่าวๆมีลายใหม่ไปแล้วน่าจะเรียกว่าประมาณ หนึ่งร้อย ลายกันเลยทีเดียวนะคะ ที่มีให้กับลูกค้าเลือก แต่คันนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์ชื่อบริษัทของเรานะคะ ก็คือเป็น Auto Gallery Pathumthani นะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศถึง ห้า ปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ติดตั้งให้เป็นเบ้ารองมือเปิด ตัวนี้นะคะสำคัญค่ะช่วยในเรื่องของการกันรอย กันการขีดข่วนนะคะ สีของตัวรถได้ดีเลย ทางด้านบนราวหลังคาจัดติดตั้งเพิ่มให้เสริมความหล่อให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะคะ จะไม่เจาะกับตัวถังรถแต่อย่างใด อันนี้แค่เสริมหล่อเฉยๆนะคะ ลูกค้าไม่สามารถไปใส่ตัวถังแหลกเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าเขาจะรับน้ำหนักไม่ได้ มาต่อกันที่บันได จัดเปลี่ยนให้นะคะ เป็นบันได ข้างเหล็กของ Hamer นะคะ ตัวนี้เขาจะมีไฟส่องสว่างใต้ทางเดินให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดค่ะ ลูกค้าสังเกตว่าจะมีตัวตะแกรง ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันลื่นได้ด้วย เพราะถ้ามันจะเป็นแผ่นเหล็กแผ่นเดียวกันไปเลยค่ะ พอโดนน้ำลูกค้าอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะลื่นเนาะ ทีนี้ตัวนี้เขาออกแบบมา มีตัวตะแกรงเพื่อช่วยในเรื่องของการกันลื่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วย มาดูในส่วนของทางด้านท้ายกันบ้าง ตัวนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านช่วยในเรื่องของการกันรอย สติกเกอร์ก็ออกแบบมาจนถึงทางด้านท้ายของตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ทางด้านบนเลยค่ะที่เห็นจะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะคะ เป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนู้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ได้ดีค่ะ ผูกของได้ รับน้ำหนักได้อย่างแน่นหนาเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ไฟท้ายนะคะจัดติดตั้งให้เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านเช่นกัน ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายค่ะ ลูกค้าบางท่านอาจจะอยากได้ไฟหน้าในแบบของมัดแตงหรือไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ โคมไฟรมดำนัตตี้จัดให้ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายสีดำด้านนะคะจะเรียกว่าเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายแบบดาบนะคะตัวนี้ สติกเกอร์ Ranger ตัวนี้มาจากมากับตัวรถแล้วนะคะสัญลักษณ์ตัวอักษร XLT ตรงนี้เลยเพื่อบ่งบอกนะคะว่าเป็นรุ่น XLT ค่ะ เรามาดูในส่วนของกันชนท้ายตัวนี้จัดเปลี่ยนกันชนท้ายให้กับลูกค้านะคะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่ารุ่น Nova จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะตรงนี้เลยจะเป็นไฟถอยนะคะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวบันได ตรงระหว่างทางที่ตรงระหว่างที่เราจะก้าวขึ้นตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นวัสดุที่กันลื่นมาให้ด้วยเลยนะคะตัวนี้ เรียกว่าเล็งเห็นความสำคัญของการใช้งานมากเลยค่ะสำหรับ Hamer นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปรับชมทางด้านในของตัวรถนะคะว่าเดิมๆเลย XLT อะค่ะด้านในเขา สวยขนาดไหนหรูหราขนาดไหนนะคะเริ่มจากตัวเบาะหนังก่อนเลย ในส่วนของตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานนะคะตัวนี้เป็นสีดำเดินด้ายสีเทา ผ้ายางนะคะเป็นผ้ายางแบบเข้ารูปมาให้นะคะตัวนี้ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอย่างมากมายเลยแล้วก็จะมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้นะคะลูกค้าแค่ตั้งมาตรงตัว A ตรงนี้ค่ะจะเป็นไฟหน้าออโต้เลย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเราไปดูในส่วนของหน้าจอ ตัวนี้หน้าจอของเขานะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดแปดนิ้วค่ะรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะเชื่อมต่อได้เลย ตัวนี้นะคะจะมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะสำหรับรถ Ford เราอะค่ะทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะที่จะมีเป็นระบบ ช่วยเหลือฉุกเฉิน มาให้พร้อมเลยนะคะเพียงแค่ลูกค้าเชื่อมต่อนะคะกับโทรศัพท์นะคะตัวนี้ขณะที่ลูกค้าขับรถสมมุตินะคะว่าในกรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กแตกนะคะหรือระบบการจ่ายน้ำมันถูกตัดระบบตัวนี้ค่ะที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้จะโทรออกไปให้ที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะหรือเบอร์หนึ่งหกหกเก้านะคะเขาจะทราบพิกัดเลยว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนและมาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ได้พาชมสไตล์การแต่งแบบนี้กันไปแล้วนะคะที่เป็นชุดแต่งแบบ Hamer รอบคันลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหนนะคะดูรีวิวนัตตี้แคปหน้าจอนะคะแล้วทักไลน์มาหานัตตี้ได้เลยหรือเบื้องต้นนะคะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด ค่ะเดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะทั้งทางด้านบนรีวิวและทางด้านใต้รีวิวนะคะอย่าลืมนะคะอย่าเพิ่งจองรถกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ฝากเพจ Facebook ด้วยค่ะ M and N Ford สำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิว Ford Ranger XLT Gear Auto ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆฟรีชุดแต่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้ากดติดตามไว้เลยค่ะสวัสดีค่ะ